สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงคฌาภรณ์ วิบูลจิตธรรม ชั้น ม.สามจุดหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้จะมาพูดเรื่องการลำเลียงสารผ่านเซลล์ค่ะ การลำเลียงสารผ่านเซลล์ ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญมาก เพราะเป็นวิธีที่เซลล์นำสารอาหาร ก๊าซและของเสียเข้าออก เพื่อให้เซลล์ยังคงทำงานและมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกเซลล์มีเยื่อหุ้มเซลล์ที่ทำหน้าที่เหมือนด่านตรวจ คอยควบคุมว่าอะไรที่สามารถผ่านเข้าออกได้บ้าง การลำเลียงสารสามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ คือ การลำเลียงสารแบบไม่ใช้พลังงาน และการลำเลียงสารแบบใช้พลังงานค่ะ ประเภทแรกคือ การลำเลียงสารแบบไม่ใช้พลังงาน หรือ passive transport เป็นการเคลื่อนที่ของสารตามธรรมชาติ จากที่มีความเข้มข้นสูงไปยังที่มีความเข้มข้นต่ำ โดยไม่ต้องใช้พลังงาน แบ่งออกเป็น สาม แบบหลักๆ ค่ะ หนึ่ง คือการแพร่หรือ diffusion ตัวอย่างเช่น ออกซิเจนจากถุงลมในปอดสามารถแพร่เข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดง และคาร์บอนไดออกไซด์ก็แพร่ออกมาได้ค่ะ แบบที่ สอง คือการออสโมซิส เป็นการแพร่น้ำผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ จากที่มีน้ำมากไปยังที่มีน้ำน้อย กระบวนการนี้ช่วยควบคุมสมดุลน้ำในเซลล์ค่ะ และแบบที่ สาม คือการแพร่แบบมีตัวพา หรือ diffusive diffusion เป็นการลำเลียงสารโดยอาศัยโปรตีนที่เข้ามาอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์ช่วย เช่น การลำเลียงกลูโคสเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อและเซลล์ประสาท ต่อมาเป็นประเภทที่ สอง คือการลำเลียงแบบใช้พลังงาน หรือ active transport ซึ่งต่างจากแบบแรกตรงที่ต้องใช้พลังงาน เอ ที พี เพราะสารจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำไปยังที่สูง หรือเคลื่อนที่ในทิศทางที่ขัดกับธรรมชาติ ตัวอย่างแรกคือโซเดียมโพแทสเซียมพัมป์ที่ช่วยรักษาสมดุลของไอออนโซเดียมและโพแทสเซียมภายในเซลล์ ซึ่งสำคัญต่อการทำงานของเซลล์ประสาทและกล้ามเนื้อ อีกแบบคือ เอนโดไซโทซิส หรือการนำสารเข้ามาในเซลล์ เช่น ฟาโกไซโทซิส ที่เซลล์เม็ดเลือดขาวใช้ในการกินเชื้อโรคเข้าไปทำลาย และแบบสุดท้ายคือ เอ็กโซไซโทซิส ซึ่งเป็นกระบวนการขับสารออกจากเซลล์ ตัวอย่างเช่น การที่ต่อมไร้ท่อหลั่งฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือด สรุปแล้วการลำเลียงสารผ่านเซลล์ที่เป็นกลไกที่ทำให้เซลล์สามารถดำรงชีวิตได้อย่างสมดุล ทั้งการรับสารอาหาร การขับของเสีย และการรักษาสภาพแวดล้อมภายใน ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของการทำงานของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ขอบคุณค่ะ